สวัสดีทุกคนด้วยนะครับในวันนี้ตาไพเนี่ย
ก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเล่นเกม Roblox ใน map ของ Murder Mystery 2 นั่นเอง
ซึ่งในครั้งนี้นะครับตาไพเนี่ยก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเล่นแบบนี้แหละในครั้งนี้นะไพแต่งตัวเป็น เบคอนน้อยที่แบบว่ามีแค่ส่วนหัวและส่วนตัวนางที่เป็นเบคอนที่เหลือเนี่ยเป็นโครงกระดูกของทุกคนเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันในเกมดีกว่าทุกคนโอเคเกมแรกกำลังเริ่มแล้วนะทุกคนพร้อมหรือยังคะเฮ้ยมาถึงตาไพได้เป็น murder เลยโอ้โห นี่เราโชคดีไปหรือเปล่าเนี่ยเน่ฉันจะบอกอะไรให้นะคนที่มาเล่นรอบแรกแล้วเป็น murder เลยเนี่ยฉันจะ report มันเพราะว่ามันฉันคิดว่ามันน่าจะ hack นะ
ฉันว่าอย่างนั้นไม่ถูกต้องนะเธอเพราะว่าคนบางคนเนี่ยเขามีความโชคดีจริงๆอาจจะเป็น murder คนแรกแต่ตาแรกเลยก็ได้
อย่างนั้นหรอกเหรอฉันไม่มีทางไว้ใจไอ้พวกที่แบบว่ามันเพิ่งเข้าเซิร์ฟมาใหม่ๆหรอกมันอาจจะเป็นฆาตกรก็ได้
ว้ายฆาตกรฆ่าฉัน
ที่แน่ฉันตายเป็นคนแรกแล้วที่แน่เนี่ยเป็น FC กูด้วย เฮ้ยเฮ้ยฆาตกรปามีดมันเผยตัวแล้วครับเป็นไอ้เจ้าแห้งครับไอ้เป็นไอ้แห้งไอ้แห้งไม่มีเนื้อเลย ด่ากูแห้งแล้วนี่อะไรหลบอยู่คิดว่าเนียนกันเหรอฉันคิดว่าฉันเนียนแล้วเชียวไม่ได้ตอนนี้ฉันมาตรงนี้เนี่ยมันมี2คนเพราะงั้นคือฉันจะฆ่าแค่คนเดียวมันไม่ได้เฮ้ยตรงนั้นเนี่ยมันเสียงอะไรกันอ่ะฉันรู้สึกว่ามีฆาตกรอุ้ยไม่โดนได้ไงวะ เดินมาอย่างนี้ก็ตายสิครับ
เฮ้ยนี่ไงฆาตกรโอ้โหตายแล้วมันชูมีดมันชูมีดช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยโอ้โห
ยังไม่ทันได้วิ่งเลย
ฆาตกรฆาตกรอย่าเพิ่งฆ่าฉันนะอย่าเพิ่ง
ให้ฉันพร้อมก่อนได้ไหมฉันยังไม่พร้อม
โอ้ยอะไรกันเนี่ยฉันบอกแล้วไงว่าฉันยังไม่พร้อม
เฮ้ย
ฆาตกรมาฆ่าฉันสิ
เฮ้ยแหมยั่วขนาดนี้อูแหมมันดูมันหลบดูมันหลบมันหลบมันหลบ ฉันไม่ได้ฆ่าคนด้วยการปามีดเลยแฮะ
เฮ้ยเฮ้ยมันยังมีคนนึงเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเราเป็นแฝดกันอย่าเพิ่งฆ่า
ไม่มีทาง
ไม่มีทางฉันจะไม่มีทาง teamer เป็นอันขาดเพราะว่าฉันเนี่ยเป็นคนที่ anti teamer ฉันจะต้องสอนสิ่งดีๆให้กับ FC ของฉัน
โอ้ยฆาตกรคนนี้แหมเธอเป็นคนดีอะเนาะดูสิแกฆ่าคนเนี่ยชั่วปะล่ะ
ฉันไม่ได้ชั่วฉันแค่เล่นตามเกมไปเฉย ฮะตอนนี้เนี่ยมันยังเหลือใครอีกบ้างเนี่ย
เฮ้ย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 มันหลบมันหลบมันหลบถ้าไปทำเป็นเดินแบบว่า ยังไม่เห็นมันที ถ้าไปทำเป็นมองว่าแบบยังไม่เห็นมันทีอ่ะ เมื่อกี้ไปไหนแล้วอ่ะแต่ว่าอ้าวเดินออกมาเฉยเลยเดินออกมาเฉยเลยบอกแล้วไงว่าไม่เห็น
ไม่เห็นก็บ้าแล้วนี่ฉันตัวเล็กฉันตัวเล็กเธอไม่สามารถที่จะฆ่าฉันได้เพราะฉันตัวเล็ก
ดูโอ้โหดูมันใช้พลังตัวเล็กใช้พลังตัวเล็กกลับมาก่อนกลับมาก่อนแหมดูมันตัวเล็กดูมันตัวเล็กดูมันร้าย เอาแล้วสรุปคือ sheriff ไปไหนวะเนี่ยเกมนี้
ว้าวทุกคนคะรอบนี้เนี่ยฉันได้เป็น sheriff เป็น sheriff อะไรเล่าคนที่เป็น sheriff น่ะคือฉันต่างหากแล้ว
แล้วเธอจะมา spin อะไรบนหัวฉันเนี่ยฮะ บาปนะรู้ไหม
นี่มีใครพอจะรู้บ้างไหมเนี่ยว่ามีใครเนี่ยเป็นฆาตกรพวกเธอพอจะรู้ไหมว่าใครคือฆาตกรอุ้ยอุ้ย
ฆาตกรกำลังฆ่าคนอยู่ค่ะ
อยู่ด้านนอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ด้านนอกอย่างนั้นเหรอเป็นใครอะผมเหลืองหรือเปล่า
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันฉันได้ยินแค่เสียงอะ เฮ้ยเฮ้ยฉันว่า
ผมเหลืองชัวร์ใช่แล้วผมเหลืองผมเหลืองนั่นแหละมันฆ่าคนไปเมื่อตะกี้ 2-3 คนเลย
เฮ้ยฉันก็เดินไปดูนะ ไม่เนียนแล้วจ้ะฉันว่าเธอเป็นชัวร์โอ้โหดูมันถือมีดขนาดนี้นี่แน่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เธอยิงฉันไม่โดนหรอกยิงฉันไม่โดนจะกระโดดอย่างเงี้ย
<laughs>
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะพี่โอ้โหไปซ้ำศพมันแม่งมันฆ่าเพื่อนฉันฉันรับไม่ได้
อย่ามาซ้ำศพฉันนะ ว้ายพี่ Tapthai คะนั่นมันฆาตกรนี่นะ
น้องหนีแล้วน้องโอ้โหมันฆ่าใหญ่เลย
พี่คะหนูคิดว่าเราควรจะไปแอบตรงห้องนอนนะคะ
ผมว่าไม่ปลอดภัยนะครับน้องถ้าเกิดว่าเฮ้ยฆาตกรมาแล้วเหรออย่าไปทางนั้นสิเพื่อนอย่าไปทางนั้นเฮ้ยเราจะบอกฉันให้เร็วกว่านี้นะว่าตรงนี้มีฆาตกรปะโถเอ้ย น้องเป็นไงบ้างเนี่ย
หนูยังรอดอยู่ค่ะหนูยังรอดอยู่โอเคน้องยังรอดอยู่พี่ก็สบายใจ
โอ้ยตอนนี้ไม่รอดแล้วค่ะ
เอ้ยตายแล้วแล้วอย่างนี้ฉันจะทำยังไงโอ้โหฆาตกรมาแล้วคงเหลือแค่ฉันคนเดียวแล้วแน่เลยโอเคไปหยิบปืนดีกว่าปืนน่าจะอยู่แถวนี้แหละนี่ไงโอ้โหนี่ไงปืนได้ปืนโดยที่แบบไม่ต้องทำอะไรเลยฆาตกรกำลังมาครับทุกคน
ฉันรู้สึกว่ายังมีคนอยู่แถวนี้นะมันอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อย่าให้ฉันรู้นะว่าแกเนี่ยเก็บปืนแล้วถ้าเกิดว่าแกเก็บปืนแล้วเนี่ยฉันจะ ฆ่าแกอย่างรวดเร็วอู้ยมาแล้วทำไมมันเข้าไปในห้องน้ำชิบหายแล้วมันกำลังมาแล้วมันกำลังมาแล้วเฮ้ย นี่แน่โอ้ยยิงไม่โดนเฮ้ยฉันไม่มีทางให้แกยิงหรอกไอ้แห้งแกจะไปไหนไอ้แห้งฉันก็ดักแกแล้วแม่งเลยไอ้แห้ง ดักงั้นเหรอฉันก็พร้อมที่จะยิงเธอเหมือนกันนี่แน่ อะไรกันเนี่ยเป็นไปไม่ได้เกือบแล้วเชียร์ปะโถฉันไม่ชอบเลยอ้าวทุกคนเรามาอาจบพึมๆกันดีกว่าเนาะเรามาเต้นกันดีกว่านี่ฉันไม่รู้จะทำอะไรแล้วโอ๊ยเปลี่ยนใจแล้วฆ่าทิ้งแม่งดีกว่าเอ้า คืออะไร คืออะไรดิใครก็ได้ช่วยฉันด้วยฆาตกรมันไล่ฉันไม่หยุดเลย
มันไล่มันไม่ได้ไล่แค่เธอคนเดียวมันไล่ฉันด้วย
sheriff อยู่ไหนคะได้โปรดมาช่วยพวกเราด่วนเลยค่ะ ตอนนี้พวกเราจุกจนแบบว่าไม่เหลืออะไรแล้ว
ไม่ต้องห่วงค่ะทุกคน sheriff คนนี้เนี่ยมาแล้วค่ะพร้อมจะสู้กับฆาตกรทุกเมื่ออ๋อฆาตกรมาแล้วฆาตกรฆ่ามัน
ช่วยด้วยค่ะ sheriff
อ้าว
ไม่ได้การละไอ้เจ้าฆาตกรบ้าแกบังอาจมาฆ่า FC ฉันเหรอฉันไม่ยอมหรอก
ถึงเวลาฮีโร่ของฉันแล้ว มีใครเนี่ยเก็บปืนหรือยังนี่อย่าเพิ่งเก็บปืนนะให้ฉันเก็บปืนดีกว่าพวกเธอเนี่ยไม่เหมาะสมกับการใช้ปืนหรอก
ใครบอกว่าฉันไม่เหมาะสมกับการใช้ปืนฆาตกรคนนี้เนี่ยไม่นามือฉันหรอก เฮ้ยฆาตกรฉันบอกเลยนะว่าแกอย่างเร็วไป10 ปีฆ่าฉันไม่ได้หรอกเฮ้ยแกพูดอะไรของเธอเนี่ยนี่เนี่ยฉันกระโดดไกลอ้ามันกระโดดสูงจังเลยอ่ะเฮ้ยนี่
เดี๋ยวฉันเก็บปืนเองฉันเก็บปืนเองไอ้นก
แกมั่นใจนะว่าแกจะสามารถยิงฆาตกรได้นะ เข้าไปงั้นเหรอฉันบอกเลยนะว่าแกเนี่ยฆ่าตัวตายชัดเลย เทียบแค่แบบเนี้ยบอกเลยนะว่าฉันชอบฉันได้ปาไม่ได้อย่างสะดวกสบาย
เฮ้ยฉันขอเข้าไปด้วยแล้วกันนะเฮ้ยเฮ้ยนายจะเข้าไปทำไมเนี่ยเธอจะเข้าไปทำไมเธอก็รู้อยู่ว่าในนั้นมีฆาตกรถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยเข้าไปเธอก็จะบังกระสุนของ sheriff ก็ได้นะ
อ้าวฆาตกรฆ่า sheriff แล้วเหรอทางนั้นฉันดักรอตรงนี้แล้วกันนะ
เฮ้ยช่วยด้วยฆาตกรมาไล่ฉัน
เฮ้ยโอเคถึงเวลาของฉันแล้ว
นี่แน่เก็บปืนโอเคเอาละได้เวลายิง
ไหนอะ
เอ้า เฮ้ย sheriff ยิงมาแล้ว อ๋อทำไมผมกด emote ไม่ได้ทำไมผมกดเอา emote ลงไม่ได้กด2กด2กด2สแปมกด2สแปม2ทำไมมันกดไม่ได้อะผมจะเอาปืนผมไม่ได้จะหยิบลูกบอลผมจะเอาปืนเฮ้ยนี่
ถ้าเกิดว่าหยิบปืนแล้วมันไม่ยิงฉันล่ะฮะ
ก็ฉันยังไม่ฉันกด emote ไม่ได้
คืออะไรกด emote ไม่ได้ฮะกด emote ไม่ได้คืออะไร
ก็ยิงสิวะ ไม่มันกดไม่ได้มันกด2ไม่ได้ทำไมใช่กด2แล้วกดไม่ได้กดคลิกก็กดไม่ได้
ฮะคืออะไร
sheriff ทำอะไรอยู่คะ หยิบปืนแล้วก็ยิงมาสิฉันหยิบไม่ได้หยิบปืนไม่ได้มันคืออะไรเนี่ยทำไมมันถึงเป็นแบบนี้กันเล่าโอ้ยมันโยนเกมแล้วค่ะมันโยนเกมแล้วไม่ได้โยนเกมซะหน่อยมันก็เป็นอย่างนี้ของมันอยู่แล้วอ่ะทำไมอ่ะทำไมฉันกด2แล้วก็กดเอา emote ลงไม่ได้มันก็หยิบปืนไม่ได้นะสิทำไมเนี่ยเกมกากเกมกากเกมไม่ได้กากมึงอะกากอ้าวทำไมพูดแบบนี้ล่ะเกมมันไม่ดีเอง นี่มีใครพอจะรู้บ้างไหมเนี่ยว่ามีใครเป็นฆาตกรฉันหาฆาตกรนานแล้วนะ
นายไม่ได้หานายแค่ยืนเฉยๆตรงห้องตรงกลางฆาตกรเนี่ยมันยังอยู่นะมันไม่ได้ฆ่าคนอยู่เรื่อยๆแหละแต่ว่านายเนี่ยไม่รู้จักหาฆาตกรเอง
เฮ้ยทำไมถึงพูดแบบนี้ล่ะฉันก็หามาสักพักนึงแล้วนะฉันกำลังฟังเสียงอยู่ว่าใครเป็นฆาตกร
แค่ฟังเสียงมันจะรู้ไหมล่ะว่าใครเป็นฆาตกรเนี่ยเฮ้ยตอนนี้คือเหลือเวลาไม่ถึง1 นาทีนะตามหาได้เลยว่าใครคือฆาตกรฉันน่ะรู้เลยว่าใครคือฆาตกร
แล้วทำไมเธอไม่บอกฉันล่ะ
ทำไมฉันต้องบอกด้วยฉันไม่อยาก spoil หรอกนะ
ฆาตกร
ฆาตกรเป็นผู้หญิงผมม่วงค่ะฆาตกรเป็นผู้หญิงผมม่วงฉันเห็นมันแล้วมันถือมีดฉันเห็นเต็มสองตาเลยมันกำลังฆ่าคนอย่างสบายใจเฉิบไปนะคะตอนนี้ยังไงมันปิดไฟมันปิดไฟแล้วนี่แน่เฮ้ยเป็นฆาตกรนั่นเหรอเฮ้ยแกก็เป็น sheriff อย่างนั้นเหรอฉันไม่ยอมหรอกฉันไม่ยอมฉันต้องฆ่าแกให้ได้ตอนนี้ฉันปิดไฟแล้วพวกแกทุกคนเนี่ยต้องตายอยู่ตรงนี้แหละเฮ้ยแกคิดเหรอว่าแกจะสามารถฆ่าพวกเราได้น่ะ เจอพลังบันไดพิฆาต เฮ้ยฉันไม่คิดเลยว่ามันจะฆ่าตอนนี้ฉันขึ้นบันไดเนี่ยอะไรกันเต็มกระบาลหัวฉันเลย
<laughs> แล้วเราก็ได้เป็นฆาตกรอีกครั้งหนึ่งในด่าน Hotel โอ้โหเป็นด่านที่ผมไม่อยากเป็นฆาตกรซะเลยแฮะเอาเป็นว่าเราจะเอา perk เอ็กซเรย์แล้วกันนะเพราะว่าด่านนี้เนี่ยที่แอบมันเยอะ
เฮ้ยฆาตกรรอบนี้เนี่ยชิวชิวๆนะคะทุกคนเพราะว่าฆาตกรเนี่ยเราสามารถจะเห็นฆาตกรได้อย่างง่ายๆและฆาตกรเนี่ยก็คงจะไม่คิดจะฆ่าใครแบบตรงๆด้วย
นี่แน่
เฮ้ยอะไรกันถ้าบอกว่ามันจะฆ่าคนแบบไม่ตรงนี่ไงเป็นไงล่ะฉันตายแบบอร่างชากเลยเห็นไหมโอ้โห
ฆาตกรเฮ้ยฆาตกรฆาตกรอยู่ตรงชั้น2ค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยไม่เดไม่เดช่วยด้วยค่ะฆาตกรมันอ้าว ไหนอะไหนอะอ้าวอะไรกันเนี่ยเดินอยู่ดีๆก็โดนมีดฟันหัวเฉยเลยอะไรกัน ฆาตกรฆาตกรนี่ฉันเอาปืนแล้วฉันเอาปืนแล้วเธอไม่สามารถที่จะฆ่ากันได้หรอกว่าฉันเอาปืนแล้วและฉันก็ยิงเธอได้ด้วย มั่นใจเกินไปแล้วอย่าคิดนะว่าแกจะสามารถยิงฉันได้นะฉันเล่นเป็นอยู่แล้วฉันเล่นเก่งนะเว้ย sheriff sheriff ไม่ใช่ฮีโร่ฮีโร่ยิงมาเลยค่ะเฮ้ยแล้วนั่นยืน act อะไรอยู่นั่นแหมยืนสวยอยู่ได้นี่เนี่ยโอ๊ยอะไรกันเนี่ยฆาตกรมันปามีดแม่นซะเหลือเกินฉันนึกว่ามันจะปาไม่แม่นซะแล้วฉันไม่เห็นมันปาแม่นขนาดนี้มาก่อนเลยเฮ้ยเฮ้ยฆาตกรฆาตกรอ้าโอ๊ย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  spin รอบ spin
กูขำมันจะขี้มากคือแทนที่จะวิ่งหนีกูแม่งมายืนวนตรงกูอยู่แล้ว sheriff มันจะกล้ายิงไหม
รู้สึกว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันจะคลี่คลายลงแล้วนะเอาเป็นว่าฉันจะใช้ปืนเอ็กซเรย์โอ้โหเห็นเลยว่าใครกำลังแอบอยู่ <laughs> ฉันมีเอ็กซเรย์เว้ย
บอกเขาก่อนว่าเรามีเอ็กซเรย์ <laughs> เอ็กซเรย์ได้ใช้แล้วทุกคนแต่ว่ามันแอบแค่คนเดียวอะเสียดายนะเนี่ย
ผมมีเอ็กซเรย์ผมแอบคุณแอบอยู่ใช่ไหม ไม่
ก๊อกก๊อกสกูปปี้ดู ไม่มีใครอยู่ตรงนี้หรอก
ไม่มีทาง
โอ้ยอะไรกันเนี่ยมันเห็นได้ไงเนี่ยฉันอยู่ตรงนี้แล้วมันเดินแบบตรงๆด้วย
เพราะว่าผมมีเอ็กซเรย์ไงผมบอกไปแล้วผมมีเอ็กซเรย์โอ้โห perk นี้เนี่ยมันน่าใช้จริงเลยนะแต่ว่าแพงไปอ่ะโอ้โหเสียดายอ่ะราคาแพงเกินไปโอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบเนี่ยก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยผมก็ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย